แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอกล่าวพูดถึงผู้สนับสนุนในช่องของผมกันสักหน่อยนะผมเลยจะมาแสดงรายชื่อให้ฟังว่ามีใครกันมาให้ดู โดยผู้สนับสนุนเบื้องต้นตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่ได้แก่XX 1000 A5 ROV 505 กับBig Channel TH Game MA Admin ครับผมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่การเป็นผู้สนับสนุนครับผมนะแล้วก็สำหรับ คนที่ต่ออยู่ก็ขอบคุณทุกคนที่ต่ออยู่ด้วยครับผมสำหรับคนที่ต่ออยู่นะฮะโอเคเนาะ ส่วนผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็จะมี Jason File 5233 กิจสตูดิโอทีวี Overred เบอร์ลินแซด OCK 198 ไทยคุงเกมเมอร์ มหาสมุทรราชฤทธิ์นิวบีคุง King TH ตินคุง OP Gamer แล้วก็คนอัปเกรดใหม่ก็คือ P Creative and Review ครับผม SS Bell Sasa ห้องดนตรี ครูสุภชัยสำหรับทุกคนที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงครับผมนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสนับสนุนช่องผมสามารถที่จะกดปุ่มสมัครข้างๆปุ่มติดตามได้ผมเริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือนก็ผมก็จะได้ป้ายสนับสนุนแล้วก็รูป emote ที่ผมวาดขึ้นมาเองครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับผม
ถ้าเราเหนื่อยล้า
ใครเริ่มใครเปิด
เริ่มก่อน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับเกม
โอเค
กาวดมกาวหรือ Grounded นั่นเอง แล้ววันนี้เราก็มีคนรับเชิญด้วยนะครับ คุณ ThamTvMaster
ครับผมโยโรสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ผมทำอะไรให้ผมวันนี้ก็มาเล่นครับผมเกมที่มีชื่อว่า Grounded ครับผมนะฮะโดยเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดในคล้าย Minecraft Survival นั่นแหละครับผมนะครับแต่ว่าในเรื่องของมันคือ เราถูกย่อส่วนเราเป็นเด็กสิคนนี้ถูกย่อส่วนเว้ยและต้องหาทางกลับไปเป็นเด็กตัวใหญ่คนใดอีกครั้งหนึ่งให้ได้ครับผมนะครับซึ่งในระหว่างทางก็เจออุปสรรคมากมายครับผมนะครับโอเคทีนี้เราจะเลือกตัวละครผมเลือกเป็นตัวนี้ครับผมเพราะว่าผมเลือกตัวนี้ปุ๊บผมนึกถึง ลูกพี่ลูกน้องคนผมอะหน้ามันนึกถึงมันเลยจริงๆเห็นมันปุ๊บนึกถึงมันคนแรกเลยก็เลือกตัวนี้ครับผมนะฮะส่วน คุณเบลอะครับ
แม็กครับผม แล้วก็เราก็จริงๆ เราไม่ต้องสู้กับแมลงนะครับ เราสู้กันเองครับ
ใจเย็นใจเย็น
เราสู้กันเองครับ 1วันเต็ม
รู้สึกว่าจะเครียดจริงครับผมนะฮะคือผมมีเรื่องจะสารภาพอย่างหนึ่งเว้ยออมสินเราดิ
ๆจริงๆอ่ะพวกเราอัดเกมเนี้ยมา2 วันเลยเว้ยคืออย่างถ้าเมื่อวานอ่ะ จริงๆอ่ะพวกผมอ่ะจริงๆถ้าเมื่อวานคือวันที่17ใช่ไหม17 สิงหาใช่ไหม คือพวกผมมาอัดแล้วแต่ของลุงอ่ะคือเสียงมันก้อง แต่ว่าของผมอ่ะไฟล์เสีย
และของ ไฟล์เสียไปเลย แล้วพอวันดีไป
แล้วอย่างวันนี้ วันที่18ซึ่งพวกผมก็อัดอีกแต่คุณไทม์ครับ คุณไทม์ครับเขาลืมอัดหน้าจอครับ
มีแต่เสียง <laughs> โอเคครั้งนี้มันต้องได้แล้วจริงๆมันต้องได้แล้ว
นั่น ไม่ใช่ผม
มาโอเคพร้อมลุยแล้วทีนี้
ใช่ขออัดดูก่อนโอเคงั้นเอาเป็นว่าเราไปเริ่มเกมกันเลย
ต้องได้แล้วจริง
แม่งพูด ไม่
ๆเรียบร้อย
นี่ก็เป็นยาที่ทำให้เราตัวเล็ก
มั่นใจอ่ะพี่คิดว่ามันเป็นน้ำที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ซะอีก
No clue.
พี่เดาว่าเรานั้นถูกย่อส่วนมาก่อนด้วยแล้วเราค่อยมาโผล่ที่นี่อีกทีนะเขาคิดพี่นะ
น้
อันนี้แล้วแต่ใครคิดรู้เรื่องก็บอกได้ผมนะฮะอันนี้ก็เดินเกมเป็นเกม PC แล้วก็ WSD ครับผมนะฮะนี่ กระโดดนะฮะผม spacebar กระโดดนะผมอย่างสูงเลยผู้ชม นะฮะ shift จะเป็นการวิ่งไม่ได้ย่อนะ shift เป็นการวิ่งนะ space เป็นกระโดด shift เป็นการวิ่งเพลี้ย โอ้มีสัญญาณประหลาดๆผู้ชมฮะอยู่ตรงนู้นครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการเก็บอาหารก่อนผู้ชมครับปึ๊บปึ๊บ
I'm not just
น้องเพี้ย น้องเพี้ยน่ารัก
ำฆ่าน้องเพียเลยผมได้ข่าวว่าน้องเพียมันเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมแล้วมันรองเท้าทำรองเท้าได้
อ๋อเหรอ น้องเพียที่น่ารักของเราต้องฆ่านายใช่ไหมโอเคเราจะไม่ซ่าเนาะ
ใช่
ตอนที่แล้วเราเล่นเปรี้ยวไปหน่อยผู้ชมฮะก็เลยตายเยอะแยะครั้งนี้เราแบบเล่นแบบ perfect เลยแบบคนแบบเซียนแรงจริง ใช่ไหมออมสิน
ใช่เพราะแม่งเล่นมาทั้งวัน
เราจะไม่มาโชว์กากแล้วไม่มีหรอกโชว์กากเนี่ย มันหมดเวลาการโชว์กากแล้ว
เออ จริง
โอเคจะเก็บพวกยางไม้เก็บต้นไม้ไปก่อนผู้ชมเก็บทุกอย่างอะทุกอย่างที่ผมเจอผมเก็บหมดจริง
แม่ง จำไว้นะลุง
ดูไอก่อนเราเก็บอุปกรณ์ก่อนผมจะ
จำไว้
craft พวกอาวุธก่อนนะฮะเพราะข้างหน้านี่ต้องมีเรื่องแน่นอนผู้ชมครับ spacebar กด craft นะฮะ เรียบร้อยโอเคเรามีอาวุธป้องกันตัวแล้วผู้ชมครับนี่เดี๋ยวผมเผื่อมีอะไรมาเราจะทำการแทงมันผู้ชมครับนะฮะ
จำไว้
ผู้สาวสายแทงทุย โอเคออมสินจะไปที่สัญญาณลึกลับแล้วนะฮะเราเก็บของก่อนปุ๊บ
คนจริงว่า
เหมือนออมสินจะเอาไปเอาเนื้อของตัวไอเนี่ยเพลี้ยไปสแกนแล้วผมนะครับ
กด V เพื่อ
ได้รองเท้าเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ได้รองเท้า
โอเคนี่เป็นเครื่องสแกนนะครับผม
ได้ความรู้ผมไม่รู้นะความรู้เอาไว้ทำอะไรจริงๆนะไม่รู้จริงๆ
น่าไม่แน่ใจน่าจะเป็น currency อนาคตนะพี่ว่าน่าจะได้ใช้ในอนาคตแหละ
พี่ไปไม่รู้จริง
โอเคได้ torch นะครับผมนะครับ
ๆไม่รู้จริง
เดี๋ยวพี่สแกนบ้างเผื่อได้อะไรบ้างอ๋อเต็มอันนี้ใช้อยู่ใช่ไหมยังสแกนอยู่
ผมไม่รู้จริงๆมันใช้ได้คนเดียว
ออกหมดแล้ว
มันใช้ได้ครั้งเดียวอะ
โอเคไปเลย
คือมันแยกไม่ได้
มันใช้รวมครับผมต้องคือต้องรอ energy ให้มันมาใหม่ผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำ พวกขวานไปก่อนแล้วกันนะฮะต้นไม้อะไรเรื่อยเปื่อยผู้ชมเล่นแบบ Minecraft เนาะ เนี่ย
ตึง
ผู้เล่น Minecraft ระดับโปรเนี่ยเขา
ตึง
เล่นเกมนี้อย่างสบายๆจริงๆที่พูดเลย เขา
ลุง เราโง่อะ
อะไรวะ
ทำไมเราไม่สแกนยากก่อน
อ่ะแล้วสแกนไม่ทันทำอะไรเลยมันเจอสแกนหมดแล้วครับ อันนี้ต้องการไอ้นี่ครับจะอะไรได้เนี่ยยังไม่มีของครับไอ้นี่ด้วย
ไม่คือ
resource
เรา
ไอ้นี่มันครับไอ้นี่
ลุง
ต้องเอาอันนี้ไปสแกนก่อนพี่ยังครับไม่ได้ด้วยอะไรเนี่ย
เชือกมัน
พี่ยังครับเชือกไม่ได้เลยจริงๆโอ้โหออมสินอะไรเนี่ยงอต้องรอยก้าวทีผู้ชมไม่เป็นไร
ต้องใช้ยาสแกนก่อนไงแต่ว่าผมไม่ได้สแกนยา
เราก็ระหว่างเราก็เก็บทรัพยากรไปเรื่อยกันผู้ชมครับ หรือแม่งก็ทำ quest ไป
ใช่
น้องมดสวัสดีอยากฆ่ามันอะแต่ว่ามันมีเยอะเพราะว่ามันได้ของไอ้อาวุธจากมดอะ
น้ำตาไหลเลยพี่ ลุงเราต้องทำไวโคเวอร์ไว้เราอยากเตรียมอะเราก็ต้องคาบเคลียร์ด้วย
จ้ะแล้วประเด็นคือการที่เราจะทำใบ cover ก็ต้องมีขวานเว้ย ซึ่งขวานต้องเอาไอ้ตัว
ใช่ เชือก
ไปเชือกไปสแกนซึ่งออมสินมันไม่ได้เอาไปสแกนเว้ย
ไปสแกนเพี้ยก่อนตัวแรกเลย
อุ้ยเห็บหมา มาทำอะไรบูลลี่อ่ะบูลลี่เหรอฮะ บูลลี่น้องแมงวันผมอ่ะโอ้โหน่าสงสาร โอ้ยได้ธนูมาได้สุขาธนูแล้วก็ได้หมวกมาคุณผู้ชม
Is that a basketball court?
โอเคภารกิจบอกให้เราตามหาอาหารครับผมนะครับ
ทำไม
โอเคหาข้าวโอ้สึกผมก็มีข้าวดีผมนะเนี่ยเห็ดเนี่ยจริงเป็นข้าวผมกินได้นะฮะเดี๋ยวดูผู้ชมครับนี่กดหกปุ๊บมันกินให้เลยผม นี่กินเห็ดกับความอิ่มก็เพิ่มขึ้น
เขาให้ทำ
Can't we sleep?
ความอิ่มไปเพิ่มขึ้น โอเคตรงนี้มีมดงานเยอะแยะครับผมนะครับอุ้ยแมงหวัดดีโอ้ น้องแมงวีหวัดดีแมงวันหวัดดี
อย่ายุ่งกับแมง เออถ้าแมงวันฆ่า
เราติด อะไรอะเมื่อกี้เห็นอะไรเดินไปเดินมา
ฆ่าเลย
มดนะฮะแต่ระวังมดงานแล้วกันไม่ใช่ระวังมดทหารนะฮะเจอทีนี่บ้านเจอทีนี่แบบวิ่งวิ่งเลยเทจริงๆ
สแลกขา
เพราะว่าเมื่อกี้ที่สองก็เจอไอ้มดทหารเนี่ยโคตรแสบเลยนะฮะมดทหารคือมันทำให้มดรอบข้างมันโกรธเราเว้ยนะฮะเพราะเราไม่ใช่มดจนกว่าเราจะมีชุดมดนั่นแหละ ใช่ไหม
ใช่หมด
ชุดมดเนี่ยถึงจะเข้าไปหามดทหารได้ใช่ปะ
ถ้าหมดมันไม่กัด ลุงรู้ว่าผมว่าเป็นคนที่เทพทูที่สุดในเกมเลย
โหยังไม่มี energy scan เลยให้ตายอ่ะ อุ้ย โอ้ยมดกำลังไล่ตีขวดไอ้นี่อยู่ว่ะไอ้ตัวเนี่ย โอ้มดข้างนี่เฉยเลย แย่งเก็บแย่งมดเก็บ แย่งพี่แย่งได้เว้ยพี่แย่งมดได้เมื่อกี้พี่แย่งได้เว้ย
คือ แย่งได้
แย่งได้วะใช่ไหมนึงแบบแย่งได้ปะอ๋อไม่ได้โหนึกว่าแย่งได้ เสียดาย แย่งเกือบทัน
เราต้องหาบ้านอยู่
บ้านอยู่ไหนดีเดี๋ยวเอ้ยเราไปหาน้ำก่อนผมต้องการน้ำผู้ชมครับแล้วก็หาเห็ดด้วย
บนต้นไม้มองดูบนหญ้าเดี๋ยวก็หาเจอ
มันจะมีสัญญาณแมปมันจะมีสัญญาณอยู่แหละจริงๆนะครับผู้ชม
แต่มีครั้งเดียว
เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มไงเราเพิ่งเริ่มน่าจะมีน่าจะมาผมยังไม่เห็น ต้องรอก่อน
เจอละเจอละมานี่ มานี่มานี่มานี่
อันนี้มี
ที่ลงนี่
quest หนึ่งคือให้ทำความสะอาดไอ้เครื่องจักรนี่ครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าเรายังไม่พร้อมเพี้ย
ดู
น้องเพี้ยเดี๋ยวเพี้ยรอก่อนโอ้โหเร็วชิบหายเลย
ดู
โอ้ดีขออภัยหยาบคายผู้ชม
อยู่นี่
อาการหยาบอาการใช้คำหยาบผมด้วยนะฮะผมนี่เป็นเด็กไม่ดีเลยครับผม อะไรเนี่ยเศษหิน โอ้ได้
นี่ น้ำอยู่นี่
ออมสินมัน discover อยากให้มัน discover ไอเนี้ยไอที่มันเป็นเชือกอะอยากให้มัน discover นั้นจริงๆ
ก็ตอนนี้คราฟได้แล้วไง
ได้เหรอทับขึ้นเหรอ เช็คแป๊บ
เออ
โอเคเยี่ยม อุ้ยกูโดนอะไรเนี่ยฮะเห็บหมาเห็บอุ้ยเห็บหลายตัวเห็บหลายตัวเห็บ3ตัวเห็บ4 ตัว
เออ
ตายหมดกูเกือบตาย
จาก
เฮ้ยเล่นที่เผลอเราเห็บฮะไปก่อนจะตายเดี๋ยวขอไปที่ safe zone ผู้ชมฮะผมจะตายผู้ชม แม่พวกนี้เล่นทีเผลออ่ะ นิสัยไม่ดี รู้ผมเก่งไงมันเลยต้องเล่นทีเผลอใส่ผมนะฮะ
นั้นผมไม่ทน
ขี้มูเก่งไหวเนี่ย
ไม่ ลุง
อย่าให้รู้กับใครมาเนี่ยนะฮะ โอเค
เดี๋ยวผมไป
ผมต้องทำปฐมพยาบาลก่อนคำได้อยู่นะผมอะผมมีของอยู่ กาแซบอีกหนึ่ง GG ต้องหายางไม้หนึ่งอันนะผมเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อนไหมกินน้ำก่อนน้ำไม่มี
เดี๋ยวผมไปเซเบียร์
เยี่ยม
น้ำอยู่บนเบบอลอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ต้องหาไอ้นี่ซับมีซับไหม ยางอ่ะพี่จะทำ
ฮะ
medic kit เมื่อกี้พี่กำลังดูของอยู่แล้วแม่งหวดพี่ ไอตัว อี
เห็บหมา
เห็บหมาอีเห็บหมา
เห็บหมาบ้าอะไรแม่งกัดสายไฟ
มันแทะทุกอย่างไอเห็บเวนเนี่ย ไปถึงในเกมอะนะ ตรงไหนเนี่ย ตรงเบสบอลอยู่ตรงไหนเอ่ย
ก็ไอ้ตรงที่เราไปสร้างบ้าน part ก่อน
อยู่ข้างบนเหรอ
ไม่ใช่ part ก่อน
น้ำหรืออะไร
อืม
น้ำหรือซับ
น้ำอยู่บน
น้ำใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเก็บ อยากได้ sap ด้วยอ่ะ ในตอนที่เล่นคนเดียว sap หาง่ายๆพอมาเล่นด้วยกันพอจะอัดจริงทำไม sap มันหายากจังวะ
ไม่รู้ดิ ตอนนี้ผมได้
เฮ้ย ได้ควานมาข้างบนแล้ว อ๋อเห็นน้ำแล้ว โอ้ต้องขึ้นมาบนนี้ถึงจะเห็น อู้เกือบตายชิบหาย ลงแรงเกิน
ไม่รู้ ไม่รู้คอนไปทำอะไร
น้ำไปไหนอะน้ำ
ลุงก็แดกบนนั้นเลยก็ได้นี่
น้ำหายชิบหายแล้ว เราง่าย
เจอ เจออะไรไม่รู้อะสลามมอสติก
แป๊บ น้ำหายอดกินน้ำเลย
เออลืมบอกถ้าหยดน้ำมันลงน้ำแล้วมันไปเลยนะ
โหลอยู่
ถือว่าเป็นน้ำเน่า
โอ้โหเศร้าเลยอ่ะ
เฮ้ยลุงเจอนาฬิกา
นาฬิกาไม่ได้ว่ะ
มันเป็นของประดับ
เถอะ อยากได้แซฟบ้า เพราะพี่จะตายแล้ว
ลุงไปดูดิว่าเครื่องสแกนใช้ได้ยัง
โอเคเดี๋ยวพี่ไปสแกนของก่อนก็ได้ อยากได้ยางไม้อันเดียวขาดแค่ยางไม้หนึ่งอันน่ะ เศร้าป่ะพี่อ่ะน่าเศร้าอ่ะน้องช่วยกดติดตามหน่อยผมให้กำลังใจทามกดคนละไลค์ครับผมนะฮะเพื่อให้ทามชีวิตเราต่อไปครับผม โอ้ยกูเจอสิ่งที่กูไม่อยากเจอ
อะไรแมงมุม
ออมสินกูมีข่าวดีมาบอก
มดอะ
ไม่หนักกว่านั้น
อะไรวะแมงมุม
ฮะ เต่าทองเพื่อนรักกลับมาแล้ว
ก็มันก็อยู่อย่างนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันมาอยู่วันเฝ้าเครื่องสแกนตอนนี้ โอ้โหอะไรอะนายไม่ใจเลย ต้องไปหาเครื่องใหม่ใช่ป่ะมันมีหลายเครื่องนี่
ไปรับ quest ก่อน อ่า ต้องไปรับ quest ก่อน
โทษทีนะนายเราฆ่านายก่อนเราอยากรู้เหมือนกันอุ้ยอีเพีย
ลุงต้องหายา ฆ่าเพี้ยก่อน
ไม่ทันแบบเพียแม่งเร็วจริง อยากได้ซับ ขอยางไม้หน่อยนั่นไงยางไม้เราเจอแล้วผมรอดตายคุณผู้ชม บอกแล้วว่าน้องทามขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้ผมได้ผมได้มาเจอซับปฏิหารครับผมนะฮะ
เอาลุงไม่มี
เนี่ยขอบคุณทุกไลค์ครับผมนะฮะที่เป็นกำลังใจครับผมนะฮะขอบคุณครับผม พูดเหมือนมึงไลค์อยู่เลยทาม ไม่รู้เหมือนกันพี่พูดเหมือนกันแหละ โอเคทำหมายเลข8เนาะฮิว ต้องรอใช่ปะรอให้ฮิวมันขึ้นใช่ไหมรอให้นี่มันขึ้น
เหงาเลยเอ้าทำไมเงียบไป
อะไรฮะน้ำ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  น้ำจ๋าน้ำ
ผมเปิดเครื่องแล้ว ลุงมาหาผมมาหาผม
ดูแล้วก็มาหา น้องน้ำแป๊บนึงเก็บยางไม้ก่อนยางไม้พอเลยยังไม่เยอะ น้องน้ำจ๋า
ฆ่าตัวตายง่ายกว่าเยอะ
ไม่พี่จะไม่ที่ไม่คนแบบนั้นเว้ย พี่มี determination รู้จักว่า determination
น้ำ น้อง ลุงจะหาน้ำใช่ไหม
น้ำอยู่ข้างบนหัวพี่เราเนี่ยน้ำอยู่เนี่ย
นี่ไง เอาวะ
เอาหน่อยนะ thank you โอ้โหใจเย็นใจเย็นเจน thank you น้องรัก ขอบใจน้องรัก
มานี่
โอ้นี่มันฮิวกับเต็มเลยนี่หว่าไม่คิดหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ
อ่ะมันติมันหิวนิดเดียวเองนะ
พี่ขึ้นมาเยอะเลยนะของพี่อะ
นี่
ขึ้นมาประมาณครึ่งอันนี้มันทำอะไรนะออมสิน
ใช่ อ่ะ เราจะกลับเป็นตัวใหญ่เลย
ไม่แล้วทำไมมันมีไฟขึ้นว่าออมสินเกิดอะไรขึ้นไหม
เมื่อกี้ผมไปซ่อมเครื่องมา
เอ็ดเค engineering ว่ะออมสิน engineer นะฮะใครสนใจจ้างมันได้ผมนะฮะทุย เดี๋ยวผมทำคอร์สคุณผู้ชมมาอันนี้คือไม่เล่นในแรกไอ้คือเล่นแบบเละเทะนะฮะ ใครดูคิดว่าจะได้เรื่องจากเกมนี้อย่างที่เรื่องปกติบอกเลยว่าเสียใจด้วยครับผมนะฮะคุณจะไม่ได้อะไรเลยครับผมนะฮะ
บอกวิธีสูตรลับเลยก็ได้ มาลุงเราเป็นคนปกติกันเถอะ
อันนี้เรียบร้อยเราทำการเชื่อมต่อเครื่องแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นออมสิน
พลังงานปกติ ไม่เสถียรภาพกดปุ่ม
แล้วมันจะทำอะไรได้วะออมสิน
ไม่รู้อะ
จบแล้วเหรอ
น่าจะ ถ้าแม่งจบง่ายไปแม่งก็ไม่คุ้มกับตังค์เด็ก
ไม่มันยังเป็นพัฒนาอยู่
อ้าว
อ้าวเสียยังไม่จบยังไม่จบนะยังไม่จบ
อ้าวอย่าไปเล่นลิ้น้
ตู
ลุงผมว่าเราต้องเริ่มใหม่แล้วเลย
ให้ไปหา ภารกิจให้ไปซ่อมมิต้องไปซ่อมเครื่องต่อเยี่ยม
ลุงฆ่าเพี้ยเพี้ยเพี้ย
เพี้ยเพี้ยโอ้ยกับหัวกันเองละเพี้ยเพี้ย น้องเพี้ย
เป็นไหนซะละ
หายไปแล้ว
วิ่งไวเลย
แมงวันแมงวัน ชิชิ ใช้ขวานไม่ถนัดขวานมากกว่าว่ะขวานแม่งมีวงสวิงมากกว่า
ไป ไปลุงไปหาไอ้นี่กันนี่ไงหยดน้ำ
เรียบร้อยได้แมงวันแล้ว
นี่ไง ไงลุงหยดน้ำ ลุงอยู่นี่
แล้วเอ็งหิวน้ำปะเนี่ยหรือไม่หิว
ตามมา หิวอยู่
กินเมื่อก่อนก็ได้จริงๆว่าพี่น้ำมึงเยอะอยู่ตรงนี้พี่น้ำเยอะอยู่
นี่มานี่มัน ลุงมันมาอะไรตอนนี้วะ
อะไรวะมึงอยู่ไหนน้ำสิน
มันนี่
เดี๋ยวอะไรละเดี๋ยวไปหา
เนี่ยมัน เนี่ยน้ำอันนี้มันจะเพิ่มหลอดอาหารกับหลอดน้ำเลย
อ๋อไอสีแดงไอสีส้มปะสีส้มปะ
เนี่ยแหละ แต่ว่าลุงดูตรงนั้นดิ้
โอ ยัด <laughs> น้ำว้า งานหยาบ
ไม่ใช่อันนี้มันหลังกล่องดีกว่า
หลังกล่องต้องเข้าด้านหน้ากล่องอุ้ยกูเจอนี่ว่ะน้ำผลไม้โอ้
เจอแล้ว เจอแล้ว
Energy Drink
อืมอร่อย
อร่อย
อืมอร่อยอะ
อร่อย ออมสินกินแล้วน้ำพี่กินแล้ว
ผมว่าเราไปต้นไม้ดีกว่าไหม
โอเคเดี๋ยวพี่ทำไปกี่อันก็ดีเพราะว่าเลือดพี่ลดไปเยอะอยู่พอสมควร
อืม
มันคิดพี่เหรอกี่อันเนี่ยเม็ดคิด พอไหมเนี่ยพออยู่ทำอันนึง
โอ้ย
โอเคมาแล้วก็กดเลข8ฮิวเรียบร้อย
ลุง มาที่ต้นไม้ด้วยเร็ว
แป๊บหาอยู่โอเคครับหา โอ้
ๆขึ้นอะไรไม่รู้อะ
จะเต็มมันเนี่ยเพิ่มทีละมันเพิ่มเต็มหลอดแล้วเว้ยเฮ้ยสัญญาณขึ้นว่าออมสิน quest กูเจอสัญญาณ quest ว่ะ
ใช่
quest ขึ้นมาเมื่อกี้ตอนเราเจอเมื่อกี้ใช่ออมสิน
ใช่ บอกบ้านอะไรสัก
นี่ไงไอ้นี่แหละไอ้บ้านนี่แหละ เออเนี่ยไอ้บ้าน
นี่ไง
อะไรอะ
นี่นี่นี่
สมองกูเจอสมองข้างบนต้นไม้ออมสิน
นี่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  นะ
ลูกโอ๊ก
อะไร
อุ้ยซับ อู้
เก็บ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 
เอฟเก็บยางไม้ก่อนเดี๋ยวเก็บก่อนยางไม้เอ้ยอันนี้ยางไม้ปะพี่เก็บไปทำยาก่อน เผื่อใครต้องการนะ
อย่างไรอย่างไร
จะทำค้อนก่อนดีกว่า
รีบอ่ะ
อุ้ยใครตี
วิ่ง วิ่งวิ่ง
อะไรมาอะไรมาอะไรมา
Small?
Hello there.
คิดว่าตัวอะไร
โอ้ชิตวูบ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  โอ้โหอุ้ยเมื่อกี้วูบมา กูถอยชิบหายติดติดติดวูบ ใจเย็นวูบวูบไปเล่นกับผมก่อนวูบกูติดวูบ อย่าบูลลี่ผมวูบ เฮ็ดเค
มันล่าผมต่อ
มันอยู่ไหนเนี่ยของกูเนี่ย เจอวูบ
ลุงปาขวางตรงนี้ทำไมวะ ลุงปาขวางตรงนี้ทำไมวะ
พี่กดมาดพี่หล่อน
ผมรอดเลย
เคเดี๋ยวพี่มันไปไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
ลุงอย่ามาเชื่อผมอย่ามา
ของเยอะอยู่อะตรงนั้นอะ
ลุงอย่ามาหาผม เชื่อ
เศร้าแป๊บ stamina หมด คือตอนแรกอยู่เมอร์โคเวอร์ก็ล่อแรงจริงไม่น่าซนเลยอยากจะโชว์โชว์เทพซะหน่อยสรุปไอ้แตกไอ้สัส
ลุงอย่า ลุงไปหาไมโครเวอร์มาแล้วก็สแกนให้ผมหน่อยดิ
พี่อยากจะโชว์ไม่อยากจะโชว์กับกระโดดบนไบโคเวอร์เมื่อกี้พี่อยากจะโชว์เว้ยสรุปตาย แตก โอ้โหโชว์หลอกซะหน่อย ผิดหวังจริงนายทำลายโชว์เรานายเราต้องไปทำลายนาย
ลุงไปหาไมโครเวอร์มาให้หน่อย
พี่ยังไม่มีกล่องเลยจริงๆเดี๋ยวพี่ไปเอาของกัน
ลุงอย่ามาเอา
ออมสิ
สามตัวเลย
ช่างมันตายเพียงพี่ไม่มีของ
ขวาเลี้ยวขวาไปขวาอีกนิด
ขวาอีก ไหน
ขวาอีกเออตรงมา
เฮ้ยกูเจอกูเห็นมันลังอยู่ตรงนั้นเลยนี่หว่าลังมันอยู่นู่นเลยกูเห็นลังด้วย ชิบหายแล้วเลย ไม่เห็น Metal Gear Solid เรียบร้อยไปแล้วครับ Metal Gear เพื่อดับ Metal Gear ผมเรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นนะฮะเราสามารถเก็บกู้ของได้ คือถ้าเกิดว่าเราตายของเราจะตกกับผมเราก็ไปเกิดที่จุดเกิดหรือไม่งั้นเราต้องไปเกิดที่อุ้ยนี่มันลังนี่แม่งลังเพียอีกลังไม่ลังยี ลั
ทาง
งในตัวอะไรวะเขาเรียกตัวอะไรวะเมื่อกี้ไอตัว
ทางมอง
ไอตัวเห็บหมา
อืม
แมงมุมอยู่นู่นนี่ไงรังแมงมุมอยู่นี่อ๋อเข้าใจละ เดี๋ยวทำค้อนก่อน
เดี๋ยว
กำลังจะคาบค้อนเล่นโอ้โหแม่งตูม
ลุงบอกแล้วให้ลุงวิ่ง มันมาจากไหนไม่รู้
ตอบไม่ตอนแรกมันอยู่ห่างจากพี่เว้ยพี่นึกว่าแม่งอยู่ใกล้ไอ้สัส
แต่ที่ลุงรู้ ไม่แต่เมื่อกี้ลุงมาปาขวาน เนี่ยลุงมาปาขวานใส่
อุ้ยกูเจอเพี้ยว่ะเอียบแม่งรอบมันตีนอยู่มันมุมกับมดตีกัน โอเคเก็บตังค์มาก่อน
แต่งงอย่างหนึ่งนะ แต่ผมลงงงกับลุงอย่างหนึ่งอะ
อะไร
ลุงปาขวานมาทำไม
เมื่อกี้มือลั่น
แม่งโดนผมไปถามเลย
อ๋อเห็นเลือดมึงลดอยู่ ไอ้นั่นติดได้ใช่ป่ะลังอุ้ยกูติดต้นไม้เนี่ยติดอันเนี้ยไอ้ลังเนี่ยทึบได้ใช่ป่ะไอ้ลังเนี้ย
อืม
มันคือยางไม้หรือคืออะไรวะแซบอ๋อมันคือยางไม้นึกว่าลังไอ้นี่อุ้ยเยี่ยม เยี่ยมเลย เยี่ยม
ต้องไปขวานเวลสองก่อน
ได้อยู่ อุ้ยเยอะมาก
ลุงตรงลุงอ่ะ
อะไรนะ
ลุง ไม่เห็น
อุ้ยอุ้ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
ของเต็มแล้วทำไงดี
ระวังระวังขนมเพื่อนรักคาริโหอีเพียนี่คือแบบ มาดิมาเล่นกับหนูมาเล่นกับหนู แถวเอ้ยตรงนี้มีรังสแกนมีสแกนว่ะแถวข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านอีเนี่ย
ลุง เห็นแล้ว
ข้าง
ก็ถึงบอก
บ้านข้างบ้านวุบ
เห็นแล้วก็ถึงบอกให้ลุงไปเอาใบ cover ไปสแกน
น้องพี่แม่งอุ้ยกูเจอวูบอ่ะวูบแม่งอยู่ตรงเครื่องสแกน
โอ้โอเค
กูมาโผล่ไหนเนี่ยโอ้ยนี่มันสวนใหม่นี่ว่ะ
ต้องหา
โอ้เกมนี้มันถึงมากผู้ชมครับ วูบมันเห็นกูปะเนี่ยเห็นนะเนี่ยน่าจะเห็นนะเนี่ย
ถ้าขึ้น alert นั่นเห็นเลย
มันยังไม่เห็นอะไรไม่ขึ้นอะไรไม่ขึ้นเดี๋ยวเก็บไป cover กันนี้กันน่าจะเก็บได้อยู่
เก็บไปเลย
โอ้ยกูเจอกระป๋องโค้กว่ะ ป๋องโค้กเป็นของกู อุ้ยมีน้ำโค้กด้วย
โอ้ อุ๊ยอร่อยเลย
กูเจอน้ำโค้กกูเจอป่องโค้กว่ะกูชนะแล้วเกมจบแล้วผู้ชมฮะเลิกเอาคลิป
อิ่มแน่ อ่ะขนาดเลย
ป่องโค้ก
เรา
อู้ กินได้ไหมเนี่ย
ลุงรู้ป่ะเราเฟี้ยวมากเลยนะเว้ยที่ทำอย่างเงี้ย
อุ้ย อ๋อรสเหมือนกันนะผมน้ำมันเน่าโค้กมันเน่าไอ้สัตว์ โค้กเน่าใช่ไหม
อ๋อ
กินลูกนัดก่อน นี่นะเก็บมันไปเยอะ จริงๆเราก็กินไอ้นี้ได้เนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ ไอใบสีม่วงเก็บได้ไหมเนี่ยอุ้ยกลีบดอกไม้
สแกนแป๊บ
เพี้ยมานี่มานี่ อุ้ย เออ ขี้แตกเลยเมื่อกี้ ทุบแม่งกระเด็นแตกไปเลยสัตว์แหลกละเอียดเลย
มาจากไหน ผมตาย
ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้เพียอยู่เดี๋ยวพี่ทำขวานก่อน
ผมตาย
เอาตายเหรอ
อืมกำลังสแกนของแล้วแมงมุมมันมา
โชคดี เดี๋ยวพี่เก็บของหินไม่มีอ่ะพี่ยังไม่มีของเลยเนี่ยพี่เผลอปาขวานทิ้งไป
นิ่ง อืมตามละ
เอ้ยกูเจอมันขยับอ่ะออมสิน กูเจอการขยับนั่นไงมีรังแม่งต้องสำรังไงไอ้สัตว์
หนี หนีหนีหนีขึ้นบนเลยเนี่ย
พี่
บนสถาน
หนีขึ้นหลังต้นไม้อย่าไปถึงต้นไม้
สถาน
ไปเลยตอนนี้นี่แม่งวุ่นวายสัสๆ
บนสถานี จริง
จะกลับเข้าไปในบ้านเนี่ยจะกลับเข้าไปตรงที่จุดเกิดเนี่ยนะฮะ
จริงๆผมจะทำข้างบนน่ะบนตอไม้เป็น set spawn point ก่อน
อุ้ย กูเจอเจ้าของใยแล้วว่ะ กูถอยก่อน
โดนแล้วสินะ
กูเจอเจ้าของแม่งมาเจ้าของใยเก็บใยไปแล้ว alert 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 ขอย้ำ alert เต่าทองโอ้โห นี่มันกูเจออะไรเนี่ย
ลุงล่อไปหามดก็ได้อย่ามดช่วย
โอ้ยกูติด ติดมิ่งติด คือพี่แตกว่ะ
ถ้าชุดเออแล้วแต่ชุด
Snake, are you okay? Snake? Snake!